ไม่ได้เลยนะคะ ก็เซตประหยัดของแบรนด์ GLOW FACE นะคะ ที่กล่องหนึ่งนะคะ สุดคุ้มราคาแค่ สามร้อยห้าสิบ บาท มีพร้อมส่งที่ญี่ปุ่นนะคะ ช่วยในเรื่องลดจุดด่างดำกระฝ้า แล้วก็กล่องหนึ่งนะคะ จะมีสองเซตก็คือมีครีมกันแดดอยู่ด้วยนะคะ อย่างนี้นะคะ นี่เนาะ แล้วเขาก็มีไม้พายแถมให้ด้วยนะคะ ส้มก็จะมาลงเป็น night cream นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่ามันคุ้มมาก คือคุ้มไง คือมันผลิตที่ประเทศเกาหลี แล้วแถมให้ผิวขาวเนียนเร็ว เพราะว่ามีส่วนผสมของ whitening เห็ดหลินจือนะคะ ที่จะช่วยทำให้ผิวหน้าเราเนียนแล้วก็อ่อนเยาว์ฝ้าจาง จุดด่างดำจางนะคะ เนื้อครีมของเขาจะเป็นเนื้อครีมอะคาวานะคะ เหมาะกับผิวแพ้ง่าย ไม่มีแอลกอฮอล์กับพาราเบน นี่นะคะ มีไม้ทาแถมให้ด้วย บำรุงไปเลยนะคะ นี่เป็นเป็นของแบรนด์ GLOW FACE นะคะ เซตละ สามร้อยห้าสิบ บาท มีพร้อมส่งไทยนะคะ ญี่ปุ่นรอ ญี่ปุ่นรอประมาณ เจ็ด หรือ แปด วันนะคะ ตอนนี้ญี่ปุ่นต้อง free order นะคะ นี่เนาะ ก็เดี๋ยวส้ม ส้มเป็นคนชอบนวดนะคะ เวลาทาไปแล้วลูกค้าจะรู้สึกว่าผิวหน้าขาวใสขึ้นนะคะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของ whitening เนาะ เออ แล้วก็จะรู้สึกได้เลยว่าฝ้าจางลงนะคะ นวดไปเลย เนื้อครีมของเขาเป็นเนื้อครีมน้ำนะคะ ที่เวลาทาแล้วมันมีความรู้สึกแบบมีความชุ่มชื้นภายในตัวด้วยนะคะ นี่ทาคอไปด้วยเลยนะคะ นี่นะคะ ทาไปเลย สุดคุ้มเลยนะคะ ราคาแค่ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เซตหนึ่งนะคะ มีกันแดดให้ด้วยนะ ส้มจะเป็นคนที่ทาเยอะนะคะ เวลาบำรุงอะไรแล้ว รู้สึกแบบเวลาทาเยอะแล้วมันแบบ ให้ความแบบ เอ่อ ชุ่มชื้นกับผิวดีนะคะ คือแบบหน้าใสหน้าเงาเด้งมาก นี่นะคะ ก็ทาไปเลย เห็นไหมคะ ใสเนียนดิ้งๆอย่างนี้นะคะ อยากได้แล้วแถมลดฝ้า แล้วหน้าอ่อนเยาว์ เพราะว่ามีส่วนผสมของเห็ดหลินจือด้วยนะคะ night cream อาคาวานะคะ เป็นแบรนด์ของ GLOW FACE นะคะ ราคาแค่ สามร้อยห้าสิบ บาท มีทั้ง night cream แล้วก็เป็นครีมกันแดดสุดคุ้มนะคะ ตอนนี้นะคะ มีพร้อมส่งที่ประเทศไทย ที่ญี่ปุ่นต้อง free order ประมาณ เจ็ด วันถึงนะคะ สนใจทักสอบถามได้เลยจ้า